ทุอะไรทุเรียนนั่นเองไป เท่านี้ก็น่าจะพอละไม่พอหรอกเพื่อน ไม่อิ่มนะพี่ไม่อิ่ม ใช่ไหมคะบางทีมาเติมรอบสองแล้วนะคะ ทุเรียนที่เนี่ยเขาจะทำมาแบบตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆพร้อมกับเปลือกแบบนี้เลยนะคะทำเป็นนูนๆเลยนะคะ เป็นสายพันธุ์หมอนทองนะคะเพื่อน เนื้อดูเนื้อ กรอบนอกนุ่มใน